เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวกองทุนของบลจ. Asset Plus อีกครั้งนะครับ ซึ่งกองทุนที่ผมอยากจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ เป็นหนึ่งในกองทุนต่างประเทศของเราที่เรียกได้ว่าได้รับความสนใจเข้ามาอย่างล้นหลามมากๆนะครับ ก็คือตัวกองทุน ASP-EVOCHINA นะครับ หรือชื่อเต็มๆก็คือ Asset Plus Evolution China Equity นะครับ ซึ่งกองทุนเนี้ยนะครับลงทุนในหุ้นจีนนะครับ แต่ว่ามันแตกต่างกับหุ้นจีนทั่วไปอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นะครับ ซึ่งก่อนจะไปพูดถึงประเด็นต่างๆนะครับ ว่ามันแตกต่างกับกองทุนหุ้นจีนอื่นๆอย่างไรเนี่ย ผมขออยากจะเกริ่นสั้นๆก่อนละกันว่าทำไมนะครับ ตลาดหุ้นจีนเนี่ยถึงมีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็น่าลงทุนนะครับ หนึ่งประเด็นนะครับ ที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือจีนนะครับ เป็นหนึ่งใน ผู้นำโลกในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ กำลังก้าวเข้าสู่นะครับ ยุคเศรษฐกิจใหม่นะครับ หรือว่า New Economy นะครับ ซึ่งนะครับเขาประเมินว่าการเติบโตของ จี ดี พี จีนนะครับ จะเอออยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ก็อีกประมาณเออ ห้าถึงสิบ ปีนะครับ ก็น่าจะยังเติบโตอยู่ในจุดนี้อยู่นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ในระยะยาวเลยนะครับ จีนนะครับ ก็เป็นประเทศนะครับ ที่จะเข้ามาก้าวเข้ามานะครับ เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ โดยตัว ซี บี อี ซี อี บี อาร์ เนี่ยนะครับ ได้มีการประเมินไว้นะครับ ว่าประมาณปี สองพันยี่สิบแปด นะครับ เศรษฐกิจจีนเนี่ยจะก้าวขึ้นมานะครับ มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่กว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ แล้วก็ถ้าดูรูปด้านขวาเนี่ยก็จะเห็นว่าในปีประมาณ สองพันสามสิบห้า นะครับ มูลค่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็จะมีมูลค่าใหญ่มากๆเลยนะครับ ประมาณ ห้าสิบ trillion ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าใหญ่มากๆนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็เห็นได้ว่าจีนเนี่ยค่อนข้างนะครับ มีความสามารถในการจัดการนะครับ แล้วก็ควบคุมการระบาดของโควิดได้ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยยังสามารถเติบโตไปได้นะครับ ถึงแม้จะมีการปิดเมืองบ้าง แล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะเติบโตช้าลงนะครับ แต่โดยรวมก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตอยู่ในอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจอยู่ในระดับสูงอยู่ นะครับ ถ้าเราหากไปมองดูตรงอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าจีนนะครับ จากเดิมที่เขาเป็นหลายคนอาจจะเคยได้เรียกจีนว่าโรงงานของโลกใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรื่องของกลุ่มธุรกิจต่างๆไปมากขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่ากลุ่มธุรกิจที่เป็นกลุ่มธุรกิจบริการนะครับ แล้วโดยเฉพาะบริการที่มีนวัตกรรมเนี่ยเริ่มเข้ามาเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ ใน สัดส่วนอุตสาหกรรมของจีนแล้วนะครับ ก็ครองสัดส่วนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจีนเนี่ยนะครับไอ้คำว่า evolution China เนี่ยนะครับ เราย่อมาจาก evolution of China New Economy นะครับ ซึ่งแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับหนึ่งคือเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะครับของจีนนะครับ ที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้นำนวัตกรรมของโลกนะครับ แล้วก็จะมีการลงทุนนะครับ เพื่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ โดยบริษัทยักษ์ใหญ่หลายบริษัทเนี่ยก็มีค่อนข้างมีนวัตกรรมที่ก้าวกระโดดมากในช่วงที่ผ่านมานะครับ รวมถึงอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการมุ่งเน้นนะครับ สร้างงานที่มีเรื่องของ value added นะครับ หรือว่า มีมูลค่าเพิ่มนะครับ จากเดิมที่อาจจะเป็น ของที่ผลิตนะครับ แล้วก็มีมูลค่าเพิ่มต่ำๆเนี่ยก็จะมาเน้นเรื่องของของที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกเทคโนโลยีนะครับ หรือว่ากลุ่มธุรกิจบริการนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะทำผลักดันนะครับทำให้ประชากรเนี่ยมีรายได้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ประชากรเนี่ยก็จะมีกำลังซื้อมากขึ้นด้วย นะครับ เนื่องจากนอกจากเรื่อง New Economy แล้วนะครับ หลายคนนะครับ อาจจะได้ยินเรื่องของ สงครามการค้านะครับ ระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับ แล้วก็อาจจะมีการตั้งคำถามไว้เหมือนกันว่า เอ๊ะ แล้วสงครามการค้าเนี่ยมันจะกระทบนะครับ เศรษฐกิจจีนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้เราอยากจะตอบโจทย์ด้วยเออหน้านี้นะครับ โดยเออเราอยากจะบอกว่าประเทศจีนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเขามีการมุ่งเน้นนะครับ เรื่องของการพึ่งพาตัวเองมากขึ้นนะครับเอ่อหลายๆคนนะครับ อาจจะเคยได้ยินนะครับคำว่า dual circulation strategy นะครับ หรือว่าการที่จีนเนี่ยเขาจะมาเน้นเรื่องของการพัฒนาการหมุนเวียนภายในประเทศ เพิ่มอุปสงค์นะครับ แล้วก็เพิ่มกำลังการผลิตในประเทศให้มากขึ้น เพื่อลดการพึ่งพาเศรษฐกิจภายนอกนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับมันไม่ได้หมายความว่าจีนจะกลับไปเปิดประเทศนะครับ แต่จีนเนี่ยยังคงสนับสนุนเรื่องของตลาดการส่งออก แล้วก็การหมุนเวียนของเงินทุนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเขาก็ทำเพื่อให้มั่นใจได้ว่าสมมติว่าถ้ามีเกิดเหตุอย่างสงครามกับการค้าอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะครับ จีนก็จะสามารถเติบโตต่อไปได้นะครับ โดยจีนเองเนี่ยนะครับเขาก็ยังสนับสนุนนะครับนโยบายเรื่องของการวิจัยนะครับ แล้วก็การลงทุนพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะเห็นว่าเงินสนับสนุนเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยก็เพิ่มขึ้นทุกปี นะครับ แล้วถ้าเราลองไปถามกันดีกว่าว่า เอ๊ะ แล้วเรื่องที่ผมพูดมาประมาณสองเรื่องนี้มันเกี่ยวกับการลงทุนในกองทุน evochina ยังไงนะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับ เราอะนะครับกองทุน evochina ของเราเนี่ยจะเน้นลงทุนในธุรกิจนะครับที่เป็น New Economy Growth Engine นะครับ ก็อย่างที่ภาพด้านขวาบนเนี่ยเห็นอยู่นะครับ เดิมเนี่ยเศรษฐกิจจีนเนี่ยถูกขับเคลื่อนนะครับด้วยกลุ่ม Banking and Finance นะครับ หรือว่ากลุ่มธุรกิจ Economy อื่นๆ อย่าง Industrial Manufacturing แล้วก็ Energy นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีการ transform นะครับมาเป็นธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับการบริโภคนะครับ เกี่ยวกับเทคโนโลยี แล้วก็ เอ่อพวก High Tech Manufacturing มากขึ้นนะครับ เราก็จะเน้นการเข้าไปลงทุนในกลุ่มพวกนี้นะครับ โดยแบ่งออกประมาณประมาณสองส่วนด้วยกันนะครับหนึ่งคือเน้นเรื่องของการเข้าไปลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวกับ consumption นะครับ เนื่องจากอย่างที่ผมเล่าไปแล้วว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยมีอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างก้าวกระโดดมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีเรื่องของการ urbanization อีกด้วยนะครับ จะเห็นว่าความเจริญเนี่ยนะครับ จากเดิมที่ความเจริญอาจจะกระจุกอยู่ในเมืองใหญ่ๆ เช่นเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งนะครับ ก็จะมีการความเจริญเนี่ยก็มีความกระจายตัวไปมากขึ้นนะครับ เมืองเล็กๆในจีนเนี่ยก็มีความเจริญมากขึ้นพอสมควรนะครับ แล้วมันก็จะสนับสนุนเรื่องของการบริโภคในประเทศด้วยนะครับ โดยเฉพาะการบริโภคนะครับที่เป็นรูปแบบที่พึ่งพิงดิจิตอลนะครับ ก็เช่นการซื้อของออนไลน์ เรื่องของบริการออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็มี adoption rate ที่เพิ่มขึ้นด้วยอย่างน่าสนใจนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย innovation localization เนี่ยก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับ จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราเคยไปประเทศจีนนะครับ ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แอปพลิเคชัน หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการพยายามเข้ามาใช้ ของบริษัทที่เป็นบริษัทจีนมากขึ้นนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยว่าเราเนี่ยนะครับใช้ Facebook อะไรอย่างนี้กันใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าในจีนเนี่ยก็ทั่วโซเชียลมีเดียที่เขาใช้กันเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นตัว WeChat ของ Tencent นะครับ แล้วก็ตัว medical เองก็เช่นเดียวกันนะครับเขาก็มีเรื่องของการเอ่อเอาเอ่อเทคโนโลยีนะครับ การผลิตยานะครับ รวมถึงเอ่อตัว telemedicine ต่างๆเข้ามาเผยแพร่ในจีนมากขึ้นนะครับ ซึ่งธีมการลงทุนของ evochina นะครับ ก็จะสอดคล้องกับสองสิ่งที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับธีมแรกที่น่าสนใจเลยนะครับ ก็คือธีมอินเทอร์เน็ตนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเออทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่อหุ้น Tencent เจ้าของ WeChat อยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่าเออ WeChat เนี่ยนะครับเขามีสิ่งที่เรียกว่า WeChat Ecosystem นะครับ หรือว่าเอ่อ WeChat เนี่ยทำธุรกิจที่หลากหลายมากๆนะครับ แล้วหลายธุรกิจเนี่ยก็เชื่อมโยงกันบนโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกมนะครับ ตัวโซเชียลมีเดียอย่าง WeChat นะครับ ตัวเอ่อวิดีโอแพลตฟอร์มอย่างมี คิว คิว Video นะครับ ตัว Music Streaming อย่าง JOOX นะครับ หรือว่าเอ่อตัวอื่นๆนะครับ พวก e-commerce shopping ด้วยนะครับ ก็เป็นเอ่อหนึ่งในบริษัทอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ค่อนข้างมี performance ที่ค่อนข้างดีในช่วงที่ผ่านมานะครับ ต่อมาก็คือตัว e-commerce นะครับ จะเห็นได้ว่า e-commerce ของจีนเนี่ยปัจจุบันนะครับ เนื่องจากจีนเป็นประเทศที่มีประชากรค่อนข้างมากนะครับ ตัว e-commerce ของจีนเนี่ยก็เลยกินสัดส่วนไปแล้วกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ e-commerce บนโลกนะครับ แล้วก็เอ่อเห็นได้ชัดว่ามีการมันมีการเติบโตนะครับ อย่างค่อนข้างก้าวกระโดดมากนะครับ จากที่เดิม market share ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของทั้งโลกนะครับ ตอนนี้ก็ก้าวขึ้นมาเป็น สี่สิบ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ซึ่ง e-commerce ในจีนเนี่ยผมไม่ได้พูดพูดพูดถึงสินค้าที่เป็น physical เป็นชิ้นๆอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเป็น e-commerce ในเชิงบริการด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อตัวเหมยถวนเตียนปิงนะครับ ก็คือเป็น one stop service app นะครับเขามีเรื่องของการบริการสั่งอาหารนะครับ บริการท่องเที่ยว บริการจองเรื่องของความบันเทิงต่างๆอ่ะเรียกว่าครบจบในแอปเดียวเลยนะครับ เรื่องของ consumption นะครับ ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่หนึ่งหนึ่งธีมที่เราเข้าไปลงทุนนะครับเนื่องจากผมเล่าไปแล้วว่าเรื่องของ urbanization นะครับ แล้วก็เรื่องของต่างๆก็ทำให้เรื่องของ ความต้องการหรือการบริโภคในจีนเนี่ยค่อนข้างเติบโตอย่างก้าวกระโดดมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัว low tier city เนี่ยนะครับในเมืองที่เป็นเมืองรองๆเนี่ยก็มีเรื่องของการความต้องการการบริโภคที่สูงขึ้นนะครับ ก็นำไปสู่ การออกมาจับจ่ายใช้สอยนอกบ้านที่มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หุ้นตัวไหตีเหลานะครับ หรือเหมาหยานเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยก็มีความน่าสนใจเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ healthcare นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่า healthcare เนี่ยต่อเอ่อการเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพการรักษาพยาบาลในจีนนะครับเอ่อต่อสัดส่วน จี ดี พี เนี่ยจะยังค่อนข้างต่ำอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าคนจีนนะครับรวมรวมถึงรัฐบาลเนี่ยก็ค่อนข้างให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ส่งเสริมในด้านนี้พอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็เป็นทำให้บริษัทยาต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสพัฒนาและโอกาสเติบโตได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกธีมหนึ่งนะครับ ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ก็คือเรื่องของ localization นะครับ จีนเนี่ยได้กลับมีการนะครับ กลับมาใช้สินค้าแล้วก็ที่ผลิตนะครับในบริษัทจีนเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งฮาร์ดแวร์เองนะครับ อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เองที่เมื่อก่อนเนี่ยต้องพึ่งพาบริษัทนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ก็ได้มีการย้ายฐานการผลิตบางส่วนเนี่ยกลับเข้ามาในจีนนะครับหนึ่งในกลุ่มฮาร์ดแวร์ที่โดดเด่นมากๆนะครับ ก็คือตัว Xiaomi นะครับ ซึ่งเป็นตัวผู้ผลิตนะครับ ตัวสมาร์ทโฟนแล้วก็แพลตฟอร์ม ไอ โอ ที ชั้นนำนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเขาก็กลับมีการกลับมาใช้ซอฟต์แวร์ของในประเทศมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Weimob นะครับ ที่เอ่อ มีเรื่องของเป็นผู้นำนะครับ บริการด้าน Cloud-based Commerce นะครับ แล้วก็ Marketing Solution สำหรับธุรกิจนะครับ หรือว่าเยขานะครับ ที่เป็น One Stop Service Payment นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย Clean Energy เนี่ยเขาก็มีการกลับมาใช้ตัว บริษัทของเขามากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว อี วี เอง หรือว่าเป็นตัวผู้ผลิตพลังงานนะครับ ซึ่งหนึ่งตัวที่น่าจะเป็นตัวที่เด่นมากๆนะครับ ก็คือบริษัทที่ชื่อหลงจี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นผู้นำนะครับ ด้านโซล่าเวเฟอร์นะครับ แล้วก็มีศักยภาพในการผลิตค่อนข้างมาก นะครับ ซึ่งผมขอบอกพูดอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าเอ๊ะแล้วเราไปลงทุนนะครับใน evochina เนี่ยนะครับ เราลงทุนอย่างไรบ้างนะครับ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เราจะลงทุนในหุ้นตรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะลงทุนในกองทุน Active Fund นะครับชื่อที่ที่ชื่อ T. Rowe Price นะครับ แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะลงทุนใน อี ที เอฟ ที่เป็นเอ่อ อี ที เอฟ A share เองหรือ อี ที เอฟ ธีมต่างๆนะครับ เช่นธีม China อี วี Car ที่มีค่อนข้างมีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมพูดถึง T. Rowe Price ไปนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งส่วนหลักในกองทุนของเราเหมือนกันแล้ว T. Rowe Price เป็นใครนะครับ T. Rowe Price เนี่ยเป็นบริษัทนะครับที่เป็นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนสัญชาติอเมริกานะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ ในการบริหารนะครับตราสารทุนค่อนข้างมากนะครับ มี asset เนี่ยกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ ที่เขาบริหารอยู่นะครับ แล้วก็มีเออสาขาที่ให้บริการเนี่ยกว่าเกือบ ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ ก็ถือเป็นหนึ่งในบริษัทจัดการกองทุนระดับโลกที่ได้รับความมั่นใจจากนักลงทุนนะครับ สถาบันพอสมควร นะครับ ซึ่งกองทุนที่เราไปของ T. Rowe Price ที่เราเอามาใส่ในตัว evochina เนี่ยจริงๆชื่อเหมือนกันเลยนะครับ ก็ชื่อคล้ายกันมากนะครับคือ T. Rowe Price China Evolution Equity Fund นะครับ กองทุนนี้มันถามว่ามัน แตกต่างกับกองทุนหุ้นจีนทั่วๆไปยังไงนะครับเขามีสามข้อนะครับที่อยากให้ดูเป็นจุดเด่นของเขานะครับ ก็คือหนึ่งคือเลยเขามี holistic approach นะครับ ก็คือเจาะนะครับเรื่องของตลาดใหม่ๆนะครับ ที่เอ่อยังไม่มีใครเนี่ยเข้าไปลงทุนนะครับ แล้วก็ investment in change นะครับ ข้อต่อมานะครับ ซึ่งเขาเชื่อว่าสำหรับหุ้นที่ทุกคนรู้จักกันในตลาดเนี่ยราคามันก็น่าจะสะท้อนความจริงไประดับหนึ่งแล้วนะครับ เขาก็เลยไปพยายามสอบหานะครับ บริษัทที่อาจจะหลายคนอาจจะไม่ได้รู้จักนักแต่แล้วก็น่าบริษัทพวกนั้นน่าจะมีโอกาสเกิด mispricing มากกว่านะครับ แล้วก็น่าจะมีโอกาสเติบโตที่สูงกว่านะครับ ซึ่งก็บริษัทพวกนั้นนะครับ ก็จะเป็นเอ่ออยู่ในข้อที่เรียกว่า seek outlier นะครับ ก็คือเน้นหาบริษัทนะครับ บางบริษัทนะครับ เพียงหยิบมือนะครับ ที่มีโอกาสเติบโตเด่นโดดเด่นนะครับ เทียบกับอุตสาหกรรมในอนาคตนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดู top holding ของเขาเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าหลายบริษัทเนี่ยนะครับ เรียกว่าแทบจะไม่เคยได้ยินชื่อกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไปถามคนจีนเนี่ยหลายบริษัทพวกนี้ก็เป็นบริษัทชั้นนำเหมือนกันนะครับ ในเมืองจีนนะครับ แล้วก็เออมีโอกาสเติบการเติบโตที่ค่อนข้างโดดเด่น นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของผลการตอบแทนนะครับ ผลตอบแทนนะครับของกองทุน evochina ของเรานะครับ ตั้งแต่ต้นปีก็จะเห็นว่าปีนี้นะครับก็อาจจะ perform ไม่ดีอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับ ตามตลาดหุ้นจีนนะครับ แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยก็เราก็เป็นหนึ่งในกองทุนที่ค่อนข้างมี performance ที่ค่อนข้างดีนะครับ เรื่องของสัดส่วนการลงทุนนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเราลงนะครับในหุ้นที่เป็น A share เนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ H share เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอ ดี อาร์ หรือที่จดทะเบียนนะครับใน เอ่อหุ้นจีนที่จดทะเบียนอยู่ในสหรัฐเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หุ้นหลักๆนะครับที่เป็น Top Holding เนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับผม แล้วก็เอ่อตัว sector นะครับ ก็จะเน้นเรื่องของ sector ที่เป็น growth sector เป็นหลักนะครับ ก็จะเห็นว่าหลักๆก็จะมีตัว tech sector เทคโนโลยีนะครับ consumer discretionary industrial นะครับ แล้วก็ healthcare นะครับ แล้วก็กองทุนเนี้ยนะครับ ก็ขั้นต่ำเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะซื้อครั้งแรกหรือครั้งถัดไปนะครับ เรื่องของการปกป้องความเสี่ยงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็จะปกความป้องป้องความเสี่ยงนะครับ เรื่องของค่าเงินเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับกองนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ ที่บลจ. Asset Plus ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ